ก็คือหมายความว่าอะไรราคาตอนนี้มันขึ้นไปแตะสิบเก้าเซนแล้ว สิบเก้าเซนเนี่ย เอาหกสิบคูณเข้าไปสิบเก้าเป็นเท่าไหร่ ถ้ายี่สิบเซนก็คือตันละพันสอง แน่ๆตัวเลขประมาณการถ้ายี่สิบเซนนะ พันสองราคาข้างต้นสิบ ซี ซี เอส ประมาณพันสองตอนนี้มันสิบเก้าแล้ว ที่ผมดูตารางอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีแต่ขึ้นกับขึ้นกับขึ้นกับขึ้นอย่างเดียวกราฟมีขึ้นอย่างเดียวเลยตอนนี้สิบเก้าแล้วสิบแปด สิบเก้า สิบแปด สิบเก้าอยู่แล้วมันจะข้ามยี่สิบอยู่แล้วตอนนี้ ถ้ายี่สิบพันสองโหยปีหน้าพี่เอ้ยนะครับอย่างประธานวุฒิก็ได้ไปเป็น นักเรียนคนหนึ่งที่ไปเรียนเรื่องการปลูกอ้อยนะครับหลายๆคนก็ได้มีโอกาสได้เรียนนะครับ ก็อันนี้ เป็นเขาเรียกว่า เป็นไพ่ใบสุดท้าย นะครับไพ่ใบสุดท้ายหมายความว่าเราไปเรียนปลูกมาแล้วเราก็ต้องเรียนเก็บด้วยนะครับ ทุกอย่างมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวไร่อ้อยทั้งหมดนะครับเราไปเรียนปลูกมาแล้วปลูกได้ดีแล้ว เราต้องรู้ด้วยว่าเราจะเก็บยังไง ให้ได้กำไรสูงสุด นะครับของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องของการกำไรสูงสุด นะครับก็คือ พอปลูกดีแล้วได้ผลผลิตสูงแล้วแต่ตัดแล้วก็ทิ้งเสียหายอยู่ในแปลงอันนี้ก็คือเราก็ไม่กำไรสูงสุดแล้วเพราะเราไม่เอาไปส่งโรงงานเนาะเราเอาทิ้งไว้บนดิน นะครับวันนี้เราเอารถที่ถือว่า ถ้าเป็นของผมผมก็ต้องบอกว่าดีที่สุดในโลกอ่ะ ใช่ไหม ผมก็ต้องพูดคำนี้เนาะเพราะอะไรอ่ะเพราะผมขายยี่ห้อนี้อยู่ แต่ว่าจริงๆมันมีที่มาที่ไปที่มาที่ไปคืออะไรเมื่อกี้เราเห็นแล้วที่ประธานใช้อยู่ก็คือออสท็อป ถูกไหมครับอันนั้นปีอะไรครับประธาน
ปีเก้าห้าครับ
ปีเก้าห้านี่กี่ปีแล้ว
น่าจะสามสิบปีสาม
สามสิบ
ใช่ไหม
ใช่ไหมสองศูนย์ ใช่ไหมอ่ากี่ปีแล้วครับ อ่ายี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีจริงๆมันมีมา story คือเนื้อหาของออสท็อปมันมีมาก่อนหน้านั้นแต่ปีนี้มันเป็นรุ่นที่เมืองไทยเขาฮิตไปซื้อมาใช้กันแต่จริงๆก่อนหน้านั้นออสท็อปเขาผลิตก่อน นะครับ ออสท็อป ใช้มาเกือบสามสิบปียังตัดแจ๋วอยู่เลย เห็นไหมเมื่อกี้ไปแล้วตู้สองตู้ไปแล้วประธานยังบอกว่าต้องให้คิวผมเร็วๆนะ ไม่งั้นเพราะรถผมเยอะเพราะรถผมตัดได้เร็ว คราวนี้ทำไมผมถึงไม่พูดออสท็อป สีเขียว แล้วของผมสีแดง ต้องบอกก่อนครับสีแดงคือรถเคสซึ่งซื้อลิขสิทธิ์จากออสท็อป ก็คือออสท็อปนั่นแหละ เขายังใช้เคสแล้วก็ออสท็อปอยู่ข้างๆอยู่เลยใต้คำว่าเคสนะยังมีคำว่าออสท็อปอยู่คือเขาให้เกียรติออสท็อปว่า ออสท็อปเนี่ยคือเป็นบริษัทที่คิดค้นเรื่องการทำรถตัดอ้อยเป็นบริษัทแรกของโลก แล้วเคสไปซื้อกิจการมา แล้วก็ยังคง รูปแบบของออสท็อปไว้จนปัจจุบันดังนั้นอะไหล่ของปีหนึ่งเก้าเก้าห้าครับยี่สิบกว่าปีครับยังสามารถใช้กับรุ่นนี้ได้อยู่เลย ไม่ว่าพวก coupling ต่างๆพวกอุปกรณ์ต่อเนื่องต่อเพลาต่ออะไรไสพงไสพาน ยังใช้ร่วมกันได้อยู่เลยครับ เขาไม่ได้เปลี่ยน เหมือนยี่ห้ออื่น ต้องบอกก่อน ยี่ห้ออื่นต้องบอกกันครับ ปีสองศูนย์หนึ่งสอง สองศูนย์หนึ่งสาม อะไหล่ใช้กันไม่ได้ แต่ผมไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะว่ายี่ห้ออะไรเดี๋ยวเขามาเล่นผม สองศูนย์หนึ่งห้า สองศูนย์หนึ่งสอง ซีรีส์คนละซีรีส์ยี่ห้อเดียวกันแท้ๆอะไหล่ใส่กันไม่ได้ คุณต้องไปซื้ออะไหล่ของปีนั้นๆ ดังนั้นเวลาเราใช้รถหลายคัน ปวดหัวเลยครับ ปวดหัวเลยครับว่าอะไรโอ้โหผมต้องมาซื้อไอ้รุ่นนั้นต้องใช้กันเฉพาะเจาะจงถ้าไม่มีใช้แทนกันไม่ได้อีกอ่ะ อันนี้ปวดหัวเลยครับผมถึงบอกว่าอันเนี้ย เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมาบอกให้เราทราบว่าการจะซื้อรถยี่ห้ออะไรไม่สำคัญสำคัญว่าซื้อแล้ว เวลาเสียใครซ่อม อะไรมีไหม ซื้อที่ไหนได้ ใครขายครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเหมือนกับเราซื้อรถปิกอัพทุกวันนี้ศูนย์บริการมีไหม ถูกไหมครับราคารถอาจจะราคาไม่แพง ศูนย์มีหรือเปล่า อะไรมีหรือเปล่าใครรับผิดชอบใครซ่อม ถูกไหมครับแล้วรถ แข็งแรงจริงหรือเปล่า ถูกไหมครับเออมีประสบการณ์มี ความรู้จากการทำรถตัดอ้อยกี่ปีอะไรอย่างนี้ ถูกไหมครับแต่แน่นอนครับเคส ทำมาสี่ห้าสิบปีเป็นร้อยปีแล้ว นะครับดังนั้นขอให้เรามั่นใจว่า เขาออกแบบมา ยาวนานแล้วดังนั้นประสบการณ์ในการทำไม่ต้องกลัวครับอันนี้เชื่อใจได้อะไรมีขายทุกที่ นะครับแม้กระทั่งของ บริษัทที่มาขายวันนี้เขาก็ขายอะไรของเคสอยู่เหมือนกัน นะครับทั้ง เค ซี เอ หรือนครสวรรค์สตีลเราเป็นตัวแทนเป็น dealer ของ ซี เอ็น เอช นะครับเราก็เป็นตัวแทนในการขายอุปกรณ์ขายอะไหล่ด้วยให้บริการด้วยให้ความรู้ด้วย นะครับเรามีศูนย์ส่งอะไหล่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวนี้ยกโทรศัพท์ครับกลิ้งเดียวเคอรี่ถึงหน้าบ้านแล้ว ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องวิ่งไป นะครับถ้าใครซื้อเราไม่ต้องห่วงครับกรณีอะไหล่ถามว่าเอาแล้วเราจะรู้ได้ไงเดี๋ยวให้ คู่มือไปเลยเราสามารถเปิดเช็คอะไหล่โทรสั่งปึ้งเดียวเดี๋ยวเคอรี่ส่งถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องกลัวครับนะครับแล้วก็ไม่ต้องโอนเงินก่อนเพราะเก็บเงินปลายทางอยู่แล้วอันนี้เรื่องความสะดวกสบายเดี๋ยวนี้ สบายพี่น้องชาวไร่อ้อยอยู่กับบ้านใช้โทรศัพท์โซเชียลอย่างเดียว นะครับสบายๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับสำหรับรถเคส นะครับคันนี้ต้องเรียนก่อนว่าเคสเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สองสาม รุ่น ที่เราเอาเข้ามาในเมืองไทยนะครับ มีรุ่นสามร้อยกว่าแรงม้านะครับอันนั้นปกติที่นี่ใช้กันอยู่แล้วผมเชื่อว่าทางนี้ชาวไร่เห็นรถเคสสีแดงๆวิ่งกันเต็มบุรีรัมย์อยู่แล้ว เพราะที่เห็นที่บุรีรัมย์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถเคสทั้งนั้นเลย นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเคสกับออสท็อปกัน นะครับก็อันนั้นรถใหญ่ไม่ต้องไปโชว์หรอก นะครับเพราะว่าเขาตัดกันได้อยู่แล้วอันนี้ชาวไร่รู้อยู่แล้วแต่ทำไมวันนี้เอารถเล็กมา เออแล้วรถเล็กเอามาทำไม ทำไมไม่เอารถใหญ่มาถูกไหมครับก็เลยบอกว่าเออถ้ารถใหญ่มาก็ไม่ต้องโชว์เพราะเห็นอยู่แล้วรู้ว่าตัดได้ แต่เอารถเล็กมาเพื่ออะไรเพราะผมรู้ว่าบุรีรัมย์ เป็นกลุ่มคล้ายๆกับเป็นผู้รับเหมา ถูกไหมครับ บุรีรัมย์เนี่ยไม่เหมือนกับโรงผู้รับเหมาเลือกแปลงได้ไหม บัวได้เนาะเออเมื่อวานผมก็ไปดูเนาะตัดอ้อยอย่างโลนะครับดังนั้นผู้รับเหมาเลือกไม่ได้ อ้อยดีก็ต้องตัด อ้อยไม่ดีก็ต้องตัดแม่นบอกครับ ร่องสั้นก็ต้องตัด ไม่มีร่องสั้นก็ต้องตัดหัวแปลงไม่เว้นก็ต้องตัดใช่ไหม ตัดทุกสถานการณ์ ดังนั้นครับผมเรียนเลยครับถ้าเจอแบบนั้น รถใหญ่ ต้นทุนสูงครับ ต้นทุนสูงหมายความว่าไงรถตัดเนี่ยค่า ต้นทุนจะอยู่ที่การเลี้ยว ถ้ายิ่งเลี้ยวเยอะๆมันเปลืองน้ำมัน เพราะมันกินน้ำมันตอนเลี้ยวยิ่งเลี้ยวบ่อยๆยิ่งร่องสั้นๆเนาะ ตัดไปสักยี่สิบเมตรเลี้ยวอีกแล้วเนี่ยโอ้ยกินน้ำมันตายเลย ผู้รับเหมาขาดทุน แต่ถ้าเป็นรถเล็กเนี่ย มันแค่ร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเอง นะครับดังนั้นร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเนี่ยมันเหมือนกับรถไถอันนี้มันเป็นเครื่องรถไถ นะเครื่องตัวใหม่ของเคส ก็เรียกเครื่องเนฟ เนฟก็คือเครื่องของนิวฮอลแลนด์นิวฮอลแลนด์ที่รถไถฟอร์ดเรานี่แหละที่เราใช้กันอยู่ดังนั้นไอ้เครื่องมันเนี่ยสามารถเอาอะไหล่รถไถมาใส่ได้เลย ที่เราไปซื้อตามท้องตลาดทั่วไปของฟอร์ดนี่แหละเอาอะไหล่ของมันมาใส่ได้เลยเป็นเครื่องหกสูบร้อยร้อยกว่าแรงม้าเดี๋ยวจะให้หัวหน้าคิงมาอธิบายนะครับแต่ผมอธิบายเผินๆให้ก่อนว่ามันดียังไง รถเล็กมันเหมาะกับผู้รับเหมาที่มีอ้อยไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน นะแต่ถ้าจะซื้อรถใหญ่บอกเลยว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันขึ้นไป สองหมื่น สามหมื่น ไปซื้อรถใหญ่ ผมไม่ให้ซื้อรถเล็ก เพราะอะไรครับเดี๋ยวตัดไม่เสร็จ นะวันหนึ่ง ปกติรถเล็กเนี่ยที่เราตัดมาประมาณ เจ็ดแปด โรงเนี่ยเราสาธิตมา เจ็ดแปด โรงแล้วนะอันนี้น่าจะเป็นโรงเกือบสุดท้ายละเดี๋ยวมีมิตรเกษตรที่อุทัยอีกโรงนึงเป็นโรงสุดท้าย วันหนึ่งที่เขาตัด ประสิทธิภาพในการตัดถ้าร่องยาวๆนะแล้วมีไม่ต้องเปิดแปลงไม่ต้องเสียเวลาเปิดแปลงห้าตู้ไม่มีทางขาด ไม่มีขาดกว่าห้าตู้ตัดคอนบุรีมาก็วันละหกตู้เจ็ดตู้ทุกวัน นะแล้วรถเราเนี่ยเอาไปให้ตัดเนี่ยไม่ได้ว่าตัดเสร็จปุ๊บเอาขึ้นรถกลับบ้านเลยไม่ใช่ ทิ้งไว้ให้โรงงานใช้เลยห้าวันหกวันให้ดูประสิทธิภาพมันจริงๆว่ามันทำงานได้ ก่อนที่จะมาสาธิตวันนี้ ตัดไปแล้วสองวันที่นี่ นะครับตัดไปแล้วสองวันนะครับวันนี้จะตัดแปลงนี้ให้ดูอีกวันหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการทดสอบว่ารถมันทำงานได้จริง นะผมเองเป็น dealer ผมก็ต้องการสร้างความมั่นใจให้กับชาวไร่ว่าเอารถมาแล้วมันใช้ได้จริงไม่ใช่ว่าเดียวผมก็ไม่อยากได้อย่างนั้นเหมือนกันกำไรแล้วโดนด่าก็ไม่อยากได้นะครับดังนั้นรถมันต้องทำงานได้จริงๆด้วยไม่ใช่ว่าเอารถไม่ดีมาให้ชาวไร่แล้วมันเป็นภาระชาวไร่เป็นภาระโรงงานไม่ถูกต้อง นะครับดังนั้น รถเล็กเนี่ยตัดพอดีมันจ่ายตัวมันเองพอดีเราไม่ต้องเหนื่อย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากให้พวกเราคิด นะครับฝากเอาไว้ไม่ว่าเรื่องของการซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรก็แล้วแต่ อยากให้คิดยาวๆครับ นะครับแล้วรถเนี่ย นะการซื้อรถของของเราเนี่ยโอ้โหแล้วซื้อไปแล้วผมจะซ่อมยังไงใครจะดูแลยังไงไม่ต้องห่วงครับ เราดูแลให้ฟรีสองปี นะครับเรารับประกันตัวรถสองปี รับประกันตัวรถยังไงสองปีพัง เปลี่ยนเครื่องยนต์ให้เลยฟรีไม่ต้องเสียตังค์แต่อันนี้ต้องหมายความว่าพังเนื่องจากว่าเครื่องผมไม่ดีนะแต่ไม่ใช่พังเพราะพี่ไม่เติมน้ำไม่เติมน้ำมันเครื่องอันนี้อันนี้ไม่ได้นะ ต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากว่าถ้าใช้ถูกถูกปกติแต่เครื่องมันพัง ผมเปลี่ยนเครื่องให้ฟรีเลยไม่ต้องเสียตังค์ ถามว่าเคยมีปัญหาไหมมี อย่างเช่นอะไรครับคอมเพรสเซอร์แอร์ อยู่ๆมันน็อก ผมก็เปลี่ยนคอมให้ฟรีเลยตัวหนึ่งไม่ต้องไปไม่ต้องไปสงสัยค่าแรงก็ไม่มีฟรีอยู่แล้ว ดังนั้นขอให้สบายใจได้ซื้อรถไปแล้วสองปีแรกเนี่ย มีคนดูแลให้เราถึงบ้าน โทรศัพท์ปุ๊บมีเจ้าหน้าที่มาดูแลให้เราถึงบ้านสองปี นะครับแต่อุปกรณ์สึกหรออันนั้นชาวไร่ต้องซื้อเองอย่างเช่นใบมีดใบพัดลม นะครับน้ำมันเครื่องเอยน้ำมันไฮดรอลิกเอยอะไรพวกนี้อันนี้ชาวไร่ต้องซื้อเองแต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับตัวรถ นะครับอันนี้เคลมได้ตลอดไม่ต้องกลัวสองปีเนี้ยเราเคลมสองหีบสองหีบเรียกว่าสองหีบ อย่าบอกว่าสองปีเนาะเดี๋ยวไปซื้อคอมกลางปีผมทำไงล่ะเนี่ย เอาสองหีบสองหีบ นะดูแลให้สองหีบ นะครับให้เรามั่นใจว่าเออเราได้ของดีแล้วก็มีคนดูแลเราดีจริงๆด้วยนะครับก็สุดท้ายเดี๋ยวให้คุณคิง ช่วยอธิบายเรื่องเครื่องยนต์นิดนึงว่าเครื่องยนต์มันดียังไงอะไรยังไง นะครับขอเรียนเชิญคุณคิงครับเป็นเจ้าหน้าที่ของซี
ก็เป็นตัวแทนจากบริษัทซีเฮที่เป็นบริษัทที่นำเข้ารถตัดอ้อยจากต่างประเทศ
เอ็น เอช